อันสิพาไปใส่นี่นี่
ดูแลต้นแมคคาเดเมีย
โอ้ ต้นแมคค่าวะเตี้ย
แมคคาเดเมีย ถั่วยักษ์
ไม่เวลาเขียนคือเขียน สระเอมอมาสระอีย่อยักษ์มันคือออกเป็นเสียงเมียงสันมอแมนเมียบ่
แมคคาเมีย ไม่สิไปห่อต้นมันบ่ให้ต้นมันแห้ง
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย
อันนี้มันก็ไม่หยอดแล้ว
ไม่ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาครับ ปล่อยเขาเลยไปเอานู่นไป
หือ ตัวนี้ยอดออกแล้วห่อบ่ได้
อ่าให้เขาเกิดตรงนี้แหละ
ต้นไหนมีต้นไหนอีก
อ่าโอเคนี่นี่ใส่สองชั้นครับ ใส่อีกชั้นหนึ่ง
หุ้มลำต้นมันไว้เนาะ
ใช่ใช่ เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ครับตัดครับ
อ่ะไม่ได้เหรอ
ตัด
ต้องฉีกเนาะว่าที่สวมลงไปเลยก็บ่ได้จ้ะ
ตัด เพราะแดดแรงขนาดนี้